สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ICU พบกับผมหมออาร์ตผู้เชี่ยวชาญอายุรกรรมโรคปอดและ ICU ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับวัคซีนในคนที่เป็นปอดอุดกั้นเรื้อรังนะครับ ซึ่งคลิปนี้มันจะมีประโยชน์สำหรับคนที่สนใจเรื่องวัคซีนอยู่แล้วนะครับมันมีวัคซีนตัวใหม่ด้วยนะ แล้วก็หรือคนที่เป็นปอดอุดกั้นเรื้อรังอยู่เนี่ยคลิปนี้ก็มันจะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่ามันมีวัคซีนอะไรที่เขาแนะนำบ้างนะครับ แล้วก็บางอันก็มีคำแนะนำการฉีดใหม่เข้ามานะครับ ในปี 2025 ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับ ในเรื่องของวัคซีนแล้วที่สำคัญคือวัคซีนบางตัวเนี่ยก็มันป้องกันโรคหัวใจได้ด้วยนะครับ บางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยเราฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคหัวใจเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาข้อมูลมาให้ดูนะครับ ก็ข้อมูลส่วนหนึ่งก็มาจากแนวทางการรักษาผู้ป่วยโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังในปี 2025 นะครับ ก็ถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้ก็ลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ อันที่หนึ่งเลยนะครับ อันนี้คนทั่วไปก็น่าจะเคยฉีดนะครับ ก็คือวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ข้อมูลเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วว่าการที่เราฉีดวัคซีนนี้ในคนที่เป็นปอดอุดกั้นเรื้อรัง อันนี้ผมเน้นคนปอดอุดกั้นเรื้อรังนะครับ ซึ่งการฉีดเนี่ยมันจะลดการเจ็บป่วยหนักนะครับ ลดการที่มันไปติดเชื้อลงปอด ลดการนอนโรงพยาบาล มีผู้ป่วยผมหลายคนที่พอเขานอนโรงพยาบาลทีนึงเนี่ยเขารู้เลยว่ามันทรมานนะเขามานอนเนี่ยบางทีนอน ICU ต้องใช้ออกซิเจน ญาติก็กังวล รวมทั้งอาจจะมีค่าใช้จ่ายต่างๆหลายอย่างเลย ซึ่งเราฉีดวัคซีนเนี่ยถ้ามันป้องกันได้เนี่ยผมว่ามันคุ้มค่านะครับ ลดการเสียชีวิตลงได้ แล้วก็ลดโรคหัวใจขาดเลือดได้นะครับ แล้วก็โรคหลอดเลือดสมองได้ด้วยนะครับ เพราะเราพบว่าถ้าใครติดเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่เนี่ยตัวไวรัสไข้หวัดใหญ่มันไม่ได้แค่ทำให้ไอเจ็บคอลงปอดแค่นั้นนะครับ มันมีผลทำให้หัวใจเนี่ยแย่ลงด้วย บางคนเนี่ยเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่เนี่ยไปทำให้เกิดหัวใจอักเสบได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราฉีดเนี่ยปรากฏว่ามันลดตรงนี้ได้ บางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่ามีข้อมูลไหมนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่เขาออกมาตั้งแต่ปี 2018 แล้วนะครับว่าคนที่ติดเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่เนี่ยพอไปดูเนี่ยปรากฏว่ามีโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเนี่ยมากขึ้นนะครับโดยเขาไม่ได้แค่ไข้หวัดใหญ่ตัวเดียวนะครับเขาข้อมูลที่เขาได้มาเนี่ยไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ B เนี่ยกับ A เนี่ยก็ไม่เท่ากันนะครับ B เกิดเยอะกว่า แล้วก็มี A ตามมานะครับ B เนี่ยเกือบ10 เท่าเลยนะในช่วง 7 วันที่มันนอนโรงพยาบาลเนี่ยซึ่งถ้าใครเคยเป็นไข้หวัดใหญ่มานอนโรงพยาบาลเนี่ย บางคนเนี่ยจะมีหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับ ซึ่งผมก็เจอเองจริงๆหลายรายเลย ก็จะเห็นว่าไวรัสทุกอย่างที่ติดเนี่ยมันไม่ได้แค่ว่ามันไอเจ็บคอปอดแค่นั้นมันมีผลอย่างอื่นด้วยนะครับ เพราะนั้นก็จะเห็นว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่เราก็จะแนะนำให้ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่อยู่แล้วนะครับ รวมทั้งอันนี้เป็นของข้อมูลของ สมาคมหัวใจของอเมริกานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของโรคหลอดเลือดสมองนะเขาก็ศึกษาในปี 2022 ก็พบว่าการฉีด เรื่องของไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะครับ มันมีผลทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองมากขึ้นในคนอายุน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการฉีดวัคซีนเนี่ยมันก็จะป้องกันการติดเชื้อแล้วก็ลดตรงนี้ลงได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกการศึกษาหนึ่งในปี 2024 นี้เองนะครับ เขาก็ไปรวบรวมการศึกษาอย่างมีคุณภาพ แล้วก็มีแบบแผนมีระบบนะครับ ไปดูการศึกษาหลายอันเลย แล้วก็สรุปมาได้ว่า วัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยลดการเกิดโรคหลอดเลือดสมองนะครับ โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัว เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าเราก็จะแนะนำให้ฉีดนะครับในเรื่องของไข้หวัดใหญ่นะ แต่แน่นอนถามว่าผลข้างเคียงวัคซีนมีไหมมีนะครับ แต่ประโยชน์ที่ได้รับเนี่ยมันเหนือกว่ามากเลยนะครับ เราก็เลย ปกติคุณหมอจะแนะนำให้ฉีดอยู่แล้วนะครับ อันที่2ก็คือวัคซีนปอดอักเสบนะครับ ซึ่งวัคซีนปอดอักเสบเนี่ยชื่อภาษาอังกฤษก็คือชื่อว่า Pneumococcal Vaccine นะครับ หรือบางทีคุณหมอจะเรียกย่อๆว่าเป็น 13 สายพันธุ์ 23 สายพันธุ์นะครับ ปัจจุบันเรามี 15 สายพันธุ์นะครับ แล้วก็อนาคตจะมี 20 กับ 21 สายพันธุ์เข้ามานะครับ ซึ่ง FDA approve แล้วทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ ที่มีในไทยเนี่ย 13 15 23 เนี่ยมีแล้วนะครับ 20 กับ 21 เนี่ยยังนะครับ โดยคำแนะนำการฉีดวัคซีนตัวนี้มันปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ เดิมเราจะแนะนำในคนที่อายุตั้งแต่ 65 ปีขึ้นไปนะครับ ปรากฏว่าตอนนี้เขาแนะนำเป็นตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไปนะครับ ก็แนะนำให้ฉีดได้เลยนะครับ หรือรวมทั้ง 19 ถึง 49 ปีก็คือผู้ใหญ่นะผมพูดถึงผู้ใหญ่ที่เป็นอาจจะเป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง เป็นโรคหืด หมอบอกเป็นถุงลมโป่งพองนะครับ หรือยังสูบบุหรี่อยู่ หรือปลูกถ่ายอวัยวะ กลุ่มนี้ก็มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ โดยถ้าเกิดที่บ้านเราเนี่ยสมมติเรามีได้ฉีด 15 สายพันธุ์เนี่ยก็จะฉีดตามด้วย 23 สายพันธุ์นะครับ แต่ถ้าอนาคตมี 20 หรือ 21 สายพันธุ์มาเขาแนะนำฉีดอันนี้เข็มเดียวนะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องติดตามในเรื่องของยาแล้วก็แนวทางการฉีดวัคซีนต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นตารางให้ดูว่าสำหรับคนที่จะฉีดวัคซีนปอดอักเสบนะ อายุตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ถ้าไม่เคยได้รับวัคซีนอะไรเลย สมมติมี 20 20 หรือ 21 มาให้ฉีดก็ฉีดเข็มเดียวแล้วจบเลยนะครับ แต่ถ้าเคยได้ 23 สายพันธุ์มา แล้วก็อีก 1 ปีถัดมานะครับ ก็มาฉีด 20 หรือ 21 ก็ได้นะครับ ถ้าเคยได้ 13 มาก็มาฉีด 20 หรือ 21 ได้อย่างเงี้ยนะครับ หรือถ้าเคยได้ 13 กับ 23 มาแล้วนะครับ ตอนอายุน้อยกว่า 65 ก็มาฉีดเพิ่มได้นะครับ ตรงนี้คือสำหรับตัว 20 หรือ 21 สายพันธุ์ในอนาคตที่จะเข้ามานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ย อายุ 19 ถึง 49 แล้วมีโรคประจำตัวนะครับ โรคประจำตัวที่ว่านี้เนี่ย เช่น ดื่มเหล้าเยอะๆนะครับ เป็นโรคหัวใจ โรคตับ โรคปอด สูบบุหรี่ เบาหวาน พวกนี้เราก็แนะนำให้ฉีดนะครับ ซึ่งที่บ้านเราเนี่ยมันจะเป็นทางด้าน option B นะครับ ผมลืมพูดทาง option B ก็คือว่าเราจะฉีด 15 แล้วตามด้วย 23 หรือว่า 15 23 แล้วตามด้วย 15 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือ 15 ก่อนนะครับ ในนี้ก็คือ 15 ก่อนแล้วก็ตามด้วย 23 เหมือนกัน หรือถ้าฉีด 23 มาก็ตามด้วย 15 ก็จะเห็นว่าถ้าฉีด 15 ก็ต้องฉีด 23 ฉีด 23 ก็ต้องฉีด 15 นะครับ แต่ถ้าใครที่ยังโรงพยาบาลบางทีมันไม่มี 15 นะครับ เราก็ใช้ 13 สายพันธุ์กับ 23 สายพันธุ์ได้นะครับ ก็จะฉีดแบบนี้เหมือนกันนะครับ อันที่ 3 ก็คือตัวโควิดนะครับ คือตัวโควิดเนี่ยปัจจุบันการระบาดอะไรมันก็มีเป็นพักๆช่วงๆนะครับ แล้วก็คนปกตินี้ก็อาจจะมีภูมิไปแล้วเคยติดไปแล้วนะครับ คำแนะนำของทางด้าน CDC เนี่ยเราก็แนะนำว่า ถ้าเกิดอายุตั้งแต่ 12 ถึง 64 ปีนะครับ ก็อาจจะฉีดอาจจะเป็นตัวโมเดอร์นาหรือไฟเซอร์ในปี 2024 ถึง 2025 เนี่ย 1 เข็มพอนะครับสำหรับคนนี้นะครับ แต่ถ้าอายุตั้งแต่ 65 ขึ้นไปนะครับ เราก็แนะนำว่าฉีดกระตุ้น 2 เข็มนะครับ ก็คือ 2024-2025 เนี่ยห่างกันประมาณ 6 เดือนนะครับ ซึ่งที่ผมเจอมาเนี่ยส่วนใหญ่ ก็ วัคซีนตัวนี้ตอนนี้จะเป็นเสียเงินนะครับ แล้วมันเข็มหนึ่งก็แพงนะครับอาจจะตกอยู่ประมาณสัก 3-4 พันอะไรประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย ความนิยมในการฉีดเนี่ยมันไม่เหมือนก่อนหน้านี้แล้วมันก็ลดลงไปตามกาลเวลานะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะต้องไปสหรัฐอเมริกาไปทำงานหรือเดินทางไปเนี่ยก็ยังต้องฉีดนะครับสำหรับคนนี้เขาก็คือบังคับฉีดอยู่นะครับ หรือบางประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นคำแนะนำของตัวโควิด แต่ถ้าคนที่เป็นโรคปอดอยู่แล้วก็ผมก็ยังแนะนำว่ามันก็น่าฉีดนะ เพราะถ้าเป็นทีนึงมันหนักเนี่ยมันไม่คุ้มนะครับ อันที่ 4 คือเรื่องของไอกรนนะครับ ไอกรนเนี่ยโดยปกติวัคซีนตัวนี้มันจะเป็นอยู่ในรูปวัคซีนรวมนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือเราจะฉีดรวมไป คอตีบบาดทะยักไอกรนอยู่แล้วนะครับ พวกนี้มันจะฉีดมีการฉีดตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็หลังนั้นมากระตุ้นตอนผู้ใหญ่ทุก 10 ปีนะครับ เขาก็แนะนำปัจจุบันของไทยเราก็แนะนำว่า อาจจะมีกระตุ้นไอกรนสักทีหนึ่งในผู้ใหญ่นะครับ มันก็ สามารถฉีดกระตุ้นได้อย่างที่เห็นเนี้ยก็จะเป็นวัคซีนรวมที่เขียนว่า Tdap ใช่ไหม TDAP เนี่ยมันก็จะมาจากเททานัสดิฟทีเรียแล้วก็ pertussis ก็คือตัวไอกรนนะครับอันนี้หลังนั้นเราก็ฉีดกระตุ้นสักทีหนึ่งที่เหลือก็ไปกระตุ้นบาดทะยักกับคอตีบทุก10ปีนะครับอันนี้เขาก็แนะนำนะครับ อันที่ 5 คือตัว RSV นะครับ RSV เนี่ยเดิมเราไม่มีวัคซีนตัวนี้เลยนะครับแล้วโรคนี้เนี่ยชอบระบาดในเด็กใช่ไหมครับแต่ในสังคมครอบครัวปัจจุบันเนี่ยถ้าใครมีลูกอยู่เราจะรู้ว่าสมมติเรามีลูกเนี่ยหลายครอบครัวนะครับ คนเลี้ยงเนี่ยบางทีก็คือไม่ใช่เราเพราะเราออกไปทำงานใช่ไหมครับคนที่เลี้ยงก็คือผู้ใหญ่ที่อยู่ที่บ้านเราก็คือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายปรากฏเวลาเด็กไม่สบายทีนึงเนี่ยก็เป็นทั้งบ้านเลยแล้วคุณตาคุณยายคุณปู่ย่าที่เลี้ยงเราเนี่ยเป็นหนักนะครับหรือบางคนเป็นพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงก็จะมีอายุส่วนก็จะมีอายุใช่ไหมครับ ก็จะไม่สบาย เราพบว่า พอไม่สบายทีนึงเนี่ยโอ้อาการมันเป็นหนักเลยนะครับก็มีวัคซีนสำหรับผู้ใหญ่นะครับออกมา ซึ่งอันนี้เป็นของ GSK นะครับก็ฉีดของไทยเนี่ยมีนะครับมีจะตกเฉลี่ยประมาณเข็มละ10,000นะครับฉีด ถ้าอายุ 75 ขึ้นไปเนี่ยก็แนะนำฉีดนะครับถ้า 60 ถึง 74 แล้วมีความเสี่ยงว่าจะเป็นโรคนี้แล้วรุนแรงก็คือเป็นปอดอุดกั้นเรื้อรังอย่างเงี้ยเราก็แนะนำให้ฉีดนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นปอดอุดกั้นเรื้อรังตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปก็แนะนำให้ฉีดแต่ว่ามันเป็นวัคซีนเสียเงินนะครับเราก็ไปดูก่อนว่าเราค่าใช้จ่ายตรงนี้เรารับได้ไหมถ้ารับได้เราก็ฉีดนะครับ โดยมันมีข้อมูลนะครับที่เขาแนะนำเนี่ยเพราะว่า RSV เนี่ยเขาไปดูย้อนหลังในอเมริกานะครับมันทำให้เกิดการนอนโรงพยาบาล 60,000 ถึง 160,000 คนต่อปีเลยนะครับในผู้ใหญ่นะ แล้วตายประมาณ 10,000 คนต่อปี รวมทั้งพอไปดูข้อมูลเนี่ยคนที่ติด RSV เนี่ยอยู่ดีก็เป็นโรคหัวใจนะครับโดยไม่ได้มีปอดหัวใจมาก่อนด้วยนะถึงประมาณสัก 8.5% ที่เหลืออาจจะมีโรคหัวใจมาก่อนแต่พอติดอันเนี้ยก็มีหัวใจเต้นผิดจังหวะใช่ไหมครับมีหัวใจขาดเลือดเกิดขึ้น ซึ่งข้อมูลก็เป็นไปตามของอังกฤษเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าเราฉีดวัคซีนเนี่ยมันป้องกันโรคหัวใจได้ด้วยนะซึ่งเขาก็เลยแนะนำว่าตัว RSV ก็คล้ายๆเหมือนไข้หวัดใหญ่ที่ผมบอกไปตอนแรกอ่ะมันเกี่ยวข้องเวลาเราติดไวรัสทีอ่ะมันไม่ใช่ไอเจ็บคอปอดแค่นั้นมันมีหัวใจมาเกี่ยวข้องด้วยละมีหลอดเลือดสมองด้วยละอะไรเงี้ยก็เลยเขาก็เลยแนะนำนะครับในเรื่องของ RSV วัคซีนอันสุดท้ายนะครับก็คือวัคซีนงูสวัสด์นะครับวัคซีนงูสวัสด์เนี่ยมันจะฉีด2เข็มนะครับซึ่งเข็มหนึ่งก็ตกประมาณ 5,000 ถึง 7,000 ประมาณนี้ครับ2เข็มก็10,000 กว่าบาท ซึ่งอันนี้ก็มีตามโรงพยาบาลเอกชนนะครับทาง CDC เองก็แนะนำนะครับชื่อชิงกริกนะครับจะฉีดเนี่ย2เข็มนะครับห่างกันประมาณ 2-6 เดือนนะครับในคนที่อายุตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไป เพราะฉะนั้นคนที่เป็นปอดอุดกั้นเรื้อรังตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไปเราก็แนะนำให้ฉีดนะครับงูสวัสด์เนี่ย มีคนที่เป็นรุนแรงนะครับจนต้องมานอนโรงพยาบาลนะครับแล้วมันขึ้นตาทำให้ตาเนี่ยมันมีปัญหาได้นะครับบางคนก็เป็นตอนสูงอายุแล้วเจ็บปวดแสบทรมานนะครับมันก็มีวัคซีนตัวนี้ ที่ไปช่วยได้นะครับแต่อันนี้มันมีค่าใช้จ่ายเนาะเราก็คงต้องเลือกว่าเราจะฉีดหรือเราไม่ฉีดนะครับคือหมอได้ให้แต่คำแนะนำแล้วก็ข้อมูลนะครับ แล้วก็การที่จะไปฉีดเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องไปเจาะเลือดหรือไม่ทดสอบอะไรเคยเป็นก็ฉีดได้นะครับสามารถไปฉีดได้เลยนะครับ ครับก็อันนี้ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นวัคซีนที่แนะนำในคนที่เป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนะครับก็คือมีฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ทุกปีโควิด WHO กับ CDC ยังแนะนำให้ฉีดอยู่นะครับในคนที่เป็นปอดอุดกั้นเรื้อรัง วัคซีนตัวเรื่องของปอดอักเสบก็แนะนำ 21 สายพันธุ์หรือ 20 สายพันธุ์ก็ได้แต่บ้านเรามันยังไม่มีเราก็สามารถใช้ 15 กับ 23 สายพันธุ์ได้นะครับ RSV แนะนำในมากกว่าเท่ากับ 60 ปีขึ้นไป แล้วก็วัคซีนไอกรนนะครับก็แนะนำให้ฉีดกระตุ้นในคนไข้ที่เป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังซึ่งในผู้ใหญ่เราก็แนะนำให้กระตุ้นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นวัคซีนงูสวัสด์ในอายุตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไปนะครับอันนี้ก็แนะนำให้ฉีดในคนไข้ปอดอุดกั้นเรื้อรังนะครับครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ